โคลีโคลีเลยนะครับ สองสามร้อนร้อนร้อนกล้อง อ๋ออะไรเอาสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนะครับในวันนี้คุณชาญไปตลาดมา ในนี่มานะครับผม ก็ นี่คุณชาญจะอบซี่โครงหมูนะครับ เพื่อตกละทงตกละ นี่โอ้โหจิ้นตีเจียวมากเลยตะกล้องดู ดู โอ้ อันนี้หนึ่งโลนะครับผม อันนี้คุณชาญจะอบ สมุนไพรสูตรของโคราชาเองนะครับผมเดี๋ยวไปตามไปดูเครื่องกันนะครับไปนี่มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก่อนนี่เกลือ ชูรสพริกแดง ข้าวมิ้นนะครับผมตามด้วย หอมแดงกระเทียมมะเขือเทศ ข่า อันนี้ก็จะมีขิงนะครับผม ขิงแล้วก็ข้าวมิ้นสดนะครับตามด้วยพริก ตะไคร้ต้นหอมผักชีแล้วก็ น้ำมันนะครับผมเดี๋ยวเรามาสับซี่โครงก่อนนะครับ ครับผม นี่ นี่ นี่นี่ เอาละครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับ เตรียมเครื่องก่อน ขมิ้นนะครับ ด้วยขิงครับผม ข่านะครับ นี่ใส่ลงไปตะไคร้นะครับผม นี่ นี่ครับ มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศนี้ราคา สุดๆนะครับช่วงนี้นี่ ก็กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่แบบนี้เลย หอมก็ได้อยู่นะครับผม นี่ พริกนะครับ เอาแล้วครับผมเสร็จแล้วเราก็จะตามมาใส่เกลือก่อนนะครับ เกลือลงไป ครับ นี่ เอาละได้แล้วนะครับผมประมาณนี้แหละครับ เป็นการปรุงเครื่องแล้วนะครับผมโคใส่ลงไปแล้วนะครับล้างน้ำแล้ว ก็ใส่นี้ลงไป พริกแดงนะครับ ข้าวมิ้น น้ำมันนี่ลูกนี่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  ผงนัวลงไปแล้วนะครับ ผม นี่ใส่เกลืออีกนิดหน่อย โคลีโคลีเลยนะครับ เอาไว้ก่อนคุณชาญจะไว้ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม วันทูโคโอ้ย ร้อยร้อย โอ้โห นี่น่ากินไหมครับ อืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับผม คุณชาญจะใส่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มานะครับมาดูกันนะครับผมสุกหรือยังหนึ่งสองสามโอ้โหตากล้อง อ่าเราเรา ตักมาเลยตากล้องเลย การชิมแล้วเนอะนี่ซี่โครงนี่แหละตากล้อง อืม กินไหมเอ่ย อืม แซ่บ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 นี่ตากล้อง โอ้โห สุดๆแล้วนะตากล้องเลยนี่นะเอาละครับผม ไปจากการชิมแล้วต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมนี่ใส่ต้นหอมผักชีลงไป อือน่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวลูกลงก่อนลงก่อนก็ชิมก่อน อืมกินไหมครับ ผมอยากใช้มือนะครับผม ร้อนร้อนร้อนตะกล้อง เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันจะมีออกกลิ่นหอมสมุนไพรมันนะครับผมพวกข่าตะไคร้กระเทียมอะไรหมดนี้นะครับผมเรามาโอ้ซี่โครงก็เปื่อยละโอ้โหสุดๆเลยนะครับผมมาครับมาครับ ลองกินน้ำดู อร่อยมากครับ <coughs> เดี๋ยวดูก่อนลูก <coughs> เอ๊ะเรา ทำกับข้าวอร่อยก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> เอาลูกเอาเอาเอาแบ่งกันอ่ะเอาตัวเล็กอ่ะ เราอ่ะ ก่อนนะครับให้น้องแมวกินก่อนเอาลูกเอา เอาห้ามที่กันเนอะเอา เอา ต้องอย่างนี้นะครับผมถึงจะได้กินสบายสบายไม่งั้นไม่ได้ อืม เหงื่อของครัวรัฐฉานแล้วครับ มันร้อนนะครับทุกคน อืมผมไม่ตัวก็ร้อน อืม อืม เว้ยครับผม หมดสิ้นครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับผม